ดีโด้ นพคุณ ขัดตุ่น ผู้รักษาประตูวัย 29 ปี จากอำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ จากเซ็นเตอร์ฮาล์ฟสู่นายประตูเพราะเพื่อนไม่มาตอนม.2 ดีโด้พาทีมเลื่อนชั้นมาแล้วทุกระดับ เริ่มจาก Thailand อเมเจอร์ลีกกับช้างเผือกเชียงใหม่ฤดูกาล 2016 ต่อมาพา JL เชียงใหม่ยูไนเต็ดเลื่อนชั้นขึ้นไทยลีก 3 เมื่อปี 2017 ยุคชูศักดิ์ศรีภูมิ และปีถัดมาพา JL เชียงใหม่ยูไนเต็ดเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 2 ในปี 2018 และได้ย้ายมาเล่นให้กับระยอง FC เป็นปีแรก ตามชูศักดิ์ศรีภูมิมาในฤดูกาล 2019 พาทีมเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกเป็นครั้งแรกของสโมสร เขาลงช่วยทีม 10 เกมรวมทุกรายการ เป็นมือ 3 ต่อจากธนชัยหนูราช และบรรหารการิน 2020 ระยองเล่นในไทยลีก ยุคอาตูเบนาเดส โค้ชชาวบราซิล กับมาซามิทากิ โค้ชชาวญี่ปุ่น เขาได้ลงเพียงนัดเดียวเท่านั้นคือ ฟุตบอลนัดพิเศษช่วงโควิด และพ่ายชลบุรี 3-1 โดยในปีนั้น ระยองใช้งานทศพรศรีเรือง กำพลปฐมอัครกุล และอนุสิทธิ์เติมมีตามลำดับ 2021 กลับลงมาเล่นในไทยลีก 2 ดีโด้ยังคงอยู่กับทีม ได้ลง 8 เกมรวมทุกรายการ เป็นเกมลีก 4 เกม และยังคงเป็นสำรองต่อไป โดยใช้บริการของสุภวัฒน์ศรีโนไทยเป็นมือหนึ่ง ยุคซูกาโอะคัมเบะ และมาซามิทากิ ฤดูกาล 2022 เป็นปีแรกที่เขาได้เป็นมือหนึ่งของทีม ลงไป 32 เกมลีก และบอลถ้วยรีโว่ 1 เกม พาทีมจบอันดับ 7 หลุดพื้นที่เพลย์ออฟ โดยแพ้ H2H สุพรรณบุรี ยุคทรงยศกลิ่นศรีสุข และชูศักดิ์ศรีภูมิ ฤดูกาล 2023/2024 ปีล่าสุด เขาเป็นมือหนึ่งต่อเนื่อง ลงรวม 40 เกมทุกรายการ 12 คลีนชีท แมนออฟเดอะแมตช์ 1 เกม 3,449 นาทีในเกมลีก พาทีมจบอันดับ 3 และปราบทีมเพลย์ออฟทั้งอยุธยายูไนเต็ดและนครศรียูไนเต็ด คว้าตั๋วใบที่ 3 เลื่อนชั้นไทยลีกเป็นครั้งที่ 2 ของเจ้าตัว กับระยอง FC ยุคณเทิด เทิดศักดิ์ใจมั่น และพิภพอ่อนโม้ ถือว่าดีโด้เป็นนักเตะคนแรกที่พาทีมเลื่อนชั้นได้ทุกระดับ ตั้งแต่ยุคอเมเจอร์ลีก ไทยลีก 4 ไทยลีก 3 ไทยลีก 2 กับ 2 สโมสรจำนวน 5 ครั้ง ล่าสุดย้ายตามโค้ชกบพิภพอ่อนโม้มาช่วยชลบุรี FC เลื่อนชั้นกลับไทยลีก และเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะสวมเสื้อหมายเลข 46